ไปพี่น้องบักทันออกดกหลายไปออกตลาดนัดเฮาเด้อมื้อนี้ ออกหลายแฮงเราไปตลาดนัดกันเด้อทุกคน โอ้ของอยู่ข้างหลัง ลืมถ่ายก่อนขึ้น มองไม่เห็นเลยเลยเลยอยู่ข้างหลัง โอ้เรากำลังเดินทางไปตลาดนัดกัน ตลาดนัดยามมื้อแลงของมันบังซ่อนอยู่ทางในบ่ได้เหลียวเบิ่ง ชุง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 เรามีคนขับรถด้วยนะพนักงานขับรถไปส่งเรา
ใช่ไหมมันหมด
เอามา ที่เพิ่งกลางคำก้อนเห็นลูกเจ้าลูกไปซื้อเลน
ฮะ
แม่เฝ้าใส่สาย เดินทางสายนี้ขายดิบขายดีโชคโชคมันมันเด้อ จะกิโลนะ
20
20 กิโล จากนาดูนไปขายนาเสียก ถนนวาปีเราก็จองแล้ว แต่เราไม่มีคนขายให้ สวยอยู่เด้อถนนสารคามก็ได้ ฟิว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  ตรงนี้สวยมาก
มันจะเป็นรอ
ที่สวยสวย นะมันเนินสูงแบบสวยขึ้นมอผามออีแดงบ่แม่น สวยมากเออถนนลงเมือง บ้านนอกบ่เคยเห็นนั่นภูเขาบ้านบ่มีภูเขาบ่แม่นบ่เคยเห็น เห็นอันนี้ก็สวยแล้ว มอมันสวย เข้าเมืองนาเชือกแล้ว20 กว่ากิโลพี่น้องมาขายบักทัน ขายดีๆโชคๆมันๆเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวอัน จะไปถ่ายไล่ตั้งอยู่ในอันร้านจักหน่อย โอเค เมืองนาดูเอ้ยเมืองนาเชือกแล้วแต่ก่อน จะเจอกันตอนขายได้พี่น้อง ที่คาตะโกนมาขายบักทันอยู่บรบือ กลางแรงเหลือแค่นี้ 5 นาที ขายพุทราตลาดใหม่พุทราบ่อทงนาดูน เงียบเหงาบ่ รถยังไม่มีวิ่งนะพี่น้อง แต่ว่าคนก็มีคนมาซื้อเรื่อยๆอยู่ใกล้จะเบิดแล้ว ขอเวลา 5 นาที ชิว ตอนคนพลุกพล่านบ่ได้ถ่าย มาแค่นี้แหละ
เฮ้ยพ่อควันควันควันหายไฟ
เอามาสามกิ่ง
พ่อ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 จะรวดจะรวด
ถึงมาเด้อกินบักคันเด้อพี่น้อง นาทีแล้ว มีเด็กป่วนอยู่คนหนึ่ง เรียกควรอยู่หนึ่งต้น ขยายตลาดมาขายอยู่อั่นนาเชือก ตลาดแลง ตลาดเที่ยง เที่ยงถึงอั่น ทุ่ม 2 ทุ่มนี่แหละ มันก็มีตลาดกับข้าวอยู่ เพราะว่าเรา เขาเรียกหยังก่อ ตลาดฟุตบาท ริมฟุตบาทหน้าอำเภอ โรงพัก สภ.อำเภอนาเชือก ใครผ่านไปผ่านมาอยู่นาเชือกมาแวะเด้อพี่น้อง ตลาดริมฟุตบาท ไฟสวย เปิดไฟสวยๆให้เบิ่ง เงียบแฮง อันมันอากาศหนาวเนาะ คนก็แบบบ่ค่อยนี่ แต่ว่าเริ่มตลาดเริ่มสิวาย แต่เราก็อยู่ต่อ พอได้อยู่ต่อ อากาศมันเย็นๆ นั่งรับลมเย็นๆ แต่บ่ได้อยากเป็นหวัดเดะ อยากขาย อยากขายให้หมดแล้วค่อยกลับบ้าน มาเด้อ มาเด้อ มาอุดหนุนกันเด้อทุกคน ใกล้สิเบิดเทศกาลแล้วล่ะ อยู่ฮอดปีใหม่บ่บุ อั่น พุทราก็ได้ ลมวีวี ดกเกินไปก็ไม่ดี ตอนแรกเราบอกว่าอยากได้เยอะๆ ให้ดกๆ พอดกแล้วก็แบบก็สิหล่นก็สิหยังแหน่ หล่นจนแบบทำใจไม่ได้นะ บ่อยากออกไปนาเลย บ่อยากออกไปสวนเลย ดก หล่นเกิน ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ทักทายกันได้เด้อ ไฟสวยๆ ไฟสวยๆ มาให้ดู นั่น ดื้อกับพ่อ
เริ่มเย็นอีกแล้ว
เมื่อวานเย็นกว่านี้นะ โอ้โหเมื่อวานอยู่ไม่ได้เลย
<laughs> อันนี้เริ่มลมมาแล้ว
อันนี้ไม่เท่าไหร่วันเนี้ย
ใช่ไหมคะ
เมื่อวานโอ้โห
<laughs> กิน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 
ห้ามชวนเด้อไผก็ได้ บ่ วันศุกร์บ่มาเลยหยุดเลย เลิกลาเลย
พุทราสามรสจ้า ไฟสวยๆ มาให้ดู
ไม่เห็นคนไหนที่เห็นคนขอบตาดำอ่ะ
อย่าพูดอย่างนั้นลุงก็เป็นพ่อค้าอยู่ฝั่งนี้แหละ
เขาคือใครอ่ะ หนูเห็นหนูเขาขอบ
ลุงก็ขายกับข้าวเหมือนกัน
ทำไมเขาขอบตาดำเหมือนเนี่ย
ลุงขายของดีลุงก็เลยแบบว่าอย่างนี้
ขายของนั่นคือเหรอ
ใช่ลุงขายของดีได้เงินเยอะ พุทราสามรสเด้อมาเด้อ5 นาทีแล้วโอเค
10 นาทีแล้ว
ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์นะคะ
บ๊ายบายนะคะทุกคน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสิ
สวัสดีครับ